จุดขาย สาม ข้อของ Galaxy S ยี่สิบห้า มีอะไรบ้าง มาฟังกันครับ ข้อแรกครับ กล้องที่ดีที่สุดใน Galaxy ถ่ายภาพได้คมชัด ถ่ายภาพบุคคลได้ผิวสวยเป็นธรรมชาติ และยังมีโหมด Portrait Studio ให้ลูกค้าได้ปรับแต่งฟิลเตอร์ได้ตามต้องการอีกด้วยครับสำหรับสายถ่ายรูปหมู่หรือว่าเซลฟี่เป็นแก๊งก็รอดทุกคนด้วยโหมด Best Face ครับ ปรับแต่งใบหน้าเราได้ตามต้องการไม่ต้องถ่ายใหม่ สายคอนเสิร์ตอยู่ไกลเวทีก็ซูมไกลได้ร้อยเท่าครับ ถ่ายในที่แสงน้อยหรือว่าถ่ายย้อนแสงก็ไม่มีปัญหา Best Face ใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานโหมด Best Face นะครับขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องมาเปิด motion ที่ตัวกล้องก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายภาพ เราก็กดไปที่กล้อง ทีนี้เราก็มากดปุ่ม motion ด้านบนตรงนี้ครับ ทีนี้เราก็เริ่มถ่ายได้เลยโอเคหลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราต้องการจะปรับแต่งใบหน้าใช่ไหมเราก็กดที่รูปดินสอตรงนี้ครับ จากนั้นก็กดที่ สี่ จุดตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Best Face เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทีนี้เราก็มาปรับแต่งใบหน้าให้แต่ละคนได้เลยครับ อืม พอเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเรียบร้อยครับ ทีนี้ทุกคนก็จะรอดไปพร้อมกันเลยครับ ข้อที่สองครับชิปเซตที่เร็วแรงที่สุดใน Galaxy ด้วยชิปเซต Snapdragon แปด Elite for Galaxy ครับ ลูกค้าจะได้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ลื่นไหล การสั่งการ เอ ไอ ที่รวดเร็วครับ มีโหมด Ray Tracing เพื่อเพิ่มความสมจริงของแสงและเงา ระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เราเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล ยาวนานไม่มีสะดุดครับ ข้อสุดท้ายครับ Galaxy เอ ไอ ใช้งานง่าย สั่งการด้วยเสียงไม่ต้องสลับแอปไปมา และที่สำคัญครับ ยังรองรับภาษาไทยอีกด้วย การสั่งการ เอ ไอ ด้วยเสียงทำยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นแรกเราก็กดปุ่ม power ค้างไว้นะ เปิด YouTube ให้หน่อย อ่า ทีนี้สมมติว่าเรากำลังดูคลิปวิดีโออยู่ แล้วก็มีงานเร่งด่วนเข้ามาต้องการให้ตัว Gemini สรุปคลิป กดที่ปุ่ม power ค้างไว้เหมือนเดิมเลยครับ กดตรงนี้แล้วก็ใช้คำสั่งเสียงเลย สรุปคลิปวิดีโอนี้ให้หน่อย ทีนี้เราสามารถบันทึกสรุปตัวนี้ครับ ลง Samsung Note ได้ด้วยนะ โดยการกดปุ่มเดิมเลย ปุ่มปุ่มไมโครโฟนตรงนี้ บันทึกสรุปนี้ลง Samsung Note ให้หน่อยอ่า ทีนี้เขาก็จะสรุปคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ลง Samsung Note ละ แล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยครับอันนี้นี่สรุปให้เรา แค่มีเจ้าเครื่องนี้นะครับ ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้น เหมือนว่าเรามีผู้ช่วยส่วนตัวช่วยจัดการงานต่างๆแทนเราได้ครับ แล้วก็ยิ่งถ้าลูกค้ามี Galaxy Watch Ultra ใช้คู่กันนะครับ ก็จะเสมือนว่ามีโค้ชส่วนตัวช่วยดูแลเรื่องสุขภาพ แล้วก็โค้ชการนอน ช่วยดูแลสุขภาพของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นอีก